สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับรายการสะพายกล้องท่องทั่วไทย
ครับวันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสำนักประชาสัมพันธ์เขต7นะครับจันทบุรี
นะ ครับ ครับผม
เราดูแลพื้นที่ภาคตะวันออก
ครับทั้ง9จังหวัดในส่วนของช่อง11จันทบุรีด้วยนะฮะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ครับเป็นเทปแรกของเรานะครับเรามากันที่จังหวัดระยองนะครับผมในเรื่องของการท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองใน รับปีใหม่นี้เลยนะครับแล้วก็
ครับผม
ในจุดนี้ที่เรายืน ก็เป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์มีร่องรอยด้วยเพราะว่าการท่องเที่ยวของเราในตอนนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของทางประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ
แล้วก็มีปรากฏร่องรอยที่ท่านผู้ชมสามารถสืบค้นได้สืบหาได้
ครับก็รวมถึงระยองนั้นถือว่าเป็นแหล่งท็อปฮิตนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับแต่ละปีเนี่ยคนเดินทางมาที่นี่มากมายนะครับของดีๆก็มีมากมาย
ครับ ใช่ ครับ ฮะ
ของกินก็อร่อยนะฮะ
ใช่
ศิลปะวัฒนธรรมนะฮะของเก่าแหล่งธรรมชาติน้ำตกทะเลภูเขา
เกิดระยองเป็นพี่น้องกันทุกคน จะอยู่
จังหวัดระยองตั้งอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเล ภาคตะวันออกของประเทศไทย มีชายฝั่งยาวประมาณ 100 กิโลเมตร ด้วยสภาพภูมิประเทศอันอุดมสมบูรณ์ จึงเป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลที่สำคัญ และยังเป็นแหล่งปลูกผลไม้คุณภาพดีนานาชนิด
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมสองคนครับก็อยู่กับกูรูที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับท่านเป็นผอ.ททท.นะครับสำนักงานระยองจันทบุรีนะครับผอ.ชูชาติอ่อนเจริญครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ผอ.ครับ
สวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับในวันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนเดี๋ยวถามผอ.ก่อนดีกว่าว่าในเรื่องของธีมการท่องเที่ยวเนาะในส่วนของ จังหวัดระยองและจันทบุรีซึ่งผอ.ดูแลอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ธีมการท่องเที่ยวจะเป็นแนวไหนยังไงบ้างครับ
ก็ ทั้งระยองทั้งจันทร์เองนะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะฮะทั้งเรียกว่าครบทุกรสชาติเลยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะเชิงประวัติศาสตร์นะฮะหรือ ในเชิงของเกษตรนะครับก็มีนะครับทุกอย่างเลยนะครับหรือพวกแมนเมดคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
ครับ
นะเราก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชว์ต่างๆเช่นปาโลมานะครับที่จันทบุรีนะครับที่ Oasis Sea World
ครับ ครับ
นะครับ ก็มีครบเลยนะครับสำหรับทั้งระยองและจันทบุรีนะครับ
ครับแล้วในจุดนี้ที่เรามานี่ก็คือเจดีย์กลางน้ำตรงนี้
ใช่
ว่าพอจะเล่าความเป็นมาได้ไหม
ครับก็
นะครับว่าเป็นยังไงบ้างตรง
คร่าวๆนะครับก็คือพระเจดีย์กลางน้ำตรงนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์กก็ได้นะฮะของจังหวัดระยองในส่วนของ
จุดนี้ครับ ครับ
พวกที่ทำประมงนะในสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มาระยองเนี่ยก็เดินทางโดยทางน้ำก็สะดวกนะครับทางบก
ครับ
ก็อาจจะมาลำบากหน่อยนะครับ
เออ
ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นจุดที่ ให้เป็นสัญลักษณ์นะครับว่า
ครับ
เวลา เรียกว่า เป็นคนนักท่องเที่ยวหรือทั่วๆไปกันแล้วแต่เนี่ย ได้เดินทางมาถึงระยองโดยปลอดภัยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆเจดีย์พระเจดีย์กลางน้ำที่ปากน้ำที่ระยองนะฮะ
อืม
ที่นั่นก็เอาต้นแบบ
ครับ
นะฮะสมัย ผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดระยองนะครับ เกตยมจินดานะครับที่เป็นผู้มาสร้างตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็
ครับ อ๋อ
ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีประเพณีนะครับของชาวจังหวัดระยองด้วยในช่วงของ
ครับ
ประมาณวันเพ็ญเดือน 12 นะครับก็จะมีการเรียกว่าแห่โดยทางเรือนะฮะ
ครับ อืม
มีการประเพณีห่มผ้าพระเจดีย์กลางน้ำตรงนี้นะครับโดยทางเทศบาลนครระยองนะครับ
ครับ อืม
เป็นเจ้าของโครงการตรงนี้นะครับแล้วก็ร่วมกับทั้งประชาชนของจังหวัดระยองนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็มาแล้วก็มีการห่ม
ครับ
ผ้าที่พระเจดีย์กลางน้ำแล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแข่งเรือนะครับตรงนี้
ครับ อืม
ทุกๆปีเลยนะครับก็จะมีคนมากันตรงนี้
ฮะ
มากมายทีเดียวนะฮะบริเวณโดยรอบเนี่ยก็ยังมีเรียกว่าเป็นศูนย์ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องของป่าโกงกางระบบนิเวศนะฮะสามารถที่จะมาดูได้ระบบนิเวศไม่ว่าจะเป็นทั้งป่าโกงกางทั้ง
อ๋อ ครับ
พวกหอยปูปลาต่างๆนะฮะคือตรงนี้ยังใกล้กับปากน้ำ
ครับ
จังหวัดระยองนะก็จะเป็นจุดที่เรือประมงนะครับ ก่อนที่จะออกไปสู่ทะเลเนี่ยก็มีการอาจจะมากราบไหว้สักการะ
อืมครับ
ที่พระเจดีย์กลางน้ำนี้นะครับเพราะว่าก็เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเครื่องรางของขลัง บรรจุอยู่ในพระเจดีย์นี้นะค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ
อืม ครับคือนอกจากเรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้วต้นเนาะคือ
อืม
ต้นปีไหนๆก็ต้นปีแล้วเราก็เลยพามาตรงนี้เพื่อให้เป็นความสิริมงคลด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมมาที่ระยองเนี่ยจะได้แวะมากราบมาไหว้ได้มาสักการะได้
ครับ ครับ ก็เป็นเริ่มเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่า
นะฮะ ครับ
ตรงนี้ก็ห่างจากตัวเมืองประมาณแค่2 กิโลนั่นเองนะฮะถ้าว่า
นิดเดียวเอง นะฮะ
นักท่องเที่ยวมานะครับก็คือมาทางปากน้ำนะครับก็จะมีป้ายบอกเข้ามาที่พระเจดีย์กลางน้ำตรงนี้นะตรงปากน้ำนี่บรรยากาศก็เรียกว่าสวยงามนะครับแล้วก็มีร้านอาหารทะเลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระยองมากมายนะครับตรงนี้
ครับ สวยนะฮะ อืมดูแล้วเป็นไงบ้างต้น
ก็ถูกใจนะฮะดูแล้วที่นี่มีความขลังแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บรรยากาศดีเหมือนท่านผอ.บอกต้นไม้ร่มรื่นโดยเฉพาะป่าชายเลนเนี่ยสวยงามมากนะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวถ้ามาเนี่ยครบถ้วนนะฮะ
เนาะ ครับ อ่า ครับ
ห้องน้ำห้องท่านะครับจุดพักผ่อนหย่อนใจที่นั่งพักผ่อนมุมถ่ายรูปสวยๆมากมายมุมตกปลาก็มีนะครับถูกใจครับ
ใช่ นั่นแหละ ถูกต้องครับผมเอาเป็นว่าจุดต่อไปครับจากจุดนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมแล้วกันครับท่านผู้ชม คุณผู้ชมครับเราก็ยกย้ายนะครับอีกจุดหนึ่งจากทาง เจดีย์กลางน้ำตรงนี้เป็นเมืองเก่าระยอง
ครับ
ใช่
นะครับไกลมากไหมฮะผอจากตรงนู้นมา
ไม่ไกลก็ประมาณ2 กิโล
2 กิโลเอง
ก็อยู่ในเขตเมืองเลยตรงนี้เรียกว่า กลางเมืองเลยนะครับก็ถนนยมจินดาหรือถนนคนเดินนั่นเองนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นถนนเส้นแรกเลยนะครับของจังหวัดระยอง เรียกว่าเหมือนถนนสุขุมวิทเนี่ยนะครับนะก็ถือว่าเป็นเส้นแรกของภาคตะวันออกเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นแรกเลยของตัวจังหวัดระยองนะครับตรงนี้ก็รวมเรียกว่า
ครับ
เป็นแหล่งทั้งศูนย์วัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมต่างๆมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านนะครับคือมาตรงนี้เนี่ยถ้าเข้ามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะรู้เลยประวัติความเป็นมาของจังหวัดระยอง
ครับ
ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยว่า มีความเป็นมาอย่างไงมีการใช้ชีวิตยังไงนะครับตรงนี้มีแหล่งผลิตไม่ว่าจะเป็นงานฝีมือต่างๆ
ครับ
พวกขนมพวกอาหาร นะร้านกาแฟน่ารักน่ารักมี เดี๋ยวนี้ก็มีเป็นแบบเป็นสตูดิโอด้วยถ่ายภาพอะไรพวกนี้นะครับ ของคุณนิวัฒน์ก็ ถ้าอยู่เส้นนี้นะครับแล้วก็ถนนยมจินดาเนี่ยก็คือ เป็นเรียกว่าเป็นเจ้าเมืองเก่านะครับ
ครับ
ตรงนี้ยังมีจวนเจ้าเมืองเก่าเนี่ยอยู่ตรงข้ามนี่เองนะครับ
อืม
ก็มีร้านอาหาร ของคุณหมูเนี่ยก็เป็นร้านอาหารเรียกว่ามีชื่อ
ครับ
นะครับเป็นเรียกว่าร้านเก่าแก่เลยนะฮะตรงนี้ก็ต้องมาลองกันนะครับ แล้วถนนยมจินดานี่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าเมืองยุคแรกๆเลยนะทั้ง
ครับ
เจ้าเมืองคนแรกเลยเกศยมจินดานะครับกับเจ้าเมืองคนสุดท้าย ของระยองก็คืออิ่มยมจินดานะครับ สมัยจะเป็นเจ้าเมืองอิ่มเนี่ยแหละที่
ครับ
ดำริให้สร้างถนนเส้นนี้ขึ้นมา
ก็คือในอดีตเส้นนี้ก็คือเป็นถนนเรียกว่าสายเศรษฐกิจ
ทุกอย่างนะครับก็อยู่ใกล้ริมน้ำด้วยนะครับ
สำคัญ ครับ
ก็คือรวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน
อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตต่างๆนะครับก็ เป็นเรียกว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นแรกเลยของจังหวัดระยอง
คือปัจจุบันตอนนี้ก็คือมีการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูเป็นเหมือนถนนสายย้อนยุค
ครับ
ใครที่มาเที่ยวเนี่ยก็จะได้เห็นเหมือนย้อนยุคกลับไปในสมัยอดีตทุกอย่าง
ก็คือถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นถนนคนเดินของเมืองนะแต่แต่ละจังหวัดก็จะมีถนนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ ในช่วงของตอนนี้นะครับทุกๆเดือนจะมีช่วงวันศุกร์เสาร์
ครับ
นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะค่อยๆก็จะมี
อืม
เรียกว่าสินค้ามาจากทุกๆอำเภอเลยนะครับมีร้านอาหารมีอะไรต่างๆตรงนี้ทั้งงานฝีมือด้วยทั้งอาหารการกินด้วยก็จะมารวมอยู่ตรงนี้การแสดงต่างๆนะอาจจะมีการแสดงแบบย้อนยุคบ้างนะหรืออาจจะมี
อืม
ดนตรีแบบสไตล์สุนทราภรณ์บ้างเป็นลีลาศด้วยอะไรด้วยนะมีวิธีการแสดงหรือจะเป็น
ครับ
นักเรียนของจังหวัดระยองเองนะครับมาจากอำเภอต่างๆก็จะมีการแสดงที่มารวมกันอยู่ตรงนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับอาจจะ ช่วงวันศุกร์เสาร์นะครับก็ไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาะเสม็ดอาจจะขึ้นมาจากเกาะเสม็ดก่อนกลับกรุงเทพก็มาแวะที่ถนนเส้นนี้ได้
อืม ครับ
แล้ว
เขาจะจัดทุกเดือนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในปีหนึ่งเนี่ยจะมี2 ครั้งที่จัดเป็นงานแบบใหญ่มากๆเลยนะครับก็ที่เพิ่งผ่านไปก็คือภูมิบุรีศรีระยองโดยเทศบาลนครระยอง
ครับ
อันนี้ก็จัด ประมาณ3 วันนะครับแล้วก็ประมาณเดือนกุมภาก็จะมีอีกงานหนึ่งที่นี่เหมือนกันนะครับ
แล้วผอมองว่าความน่าสนใจของที่เนี่ยนะฮะด้านศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยมีจุดเด่นยังไงครับทำไมถึงดึงดูดนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ ก็หนึ่งเป็นถนนที่มันอยู่กลางเมืองเรามาตรงนี้ได้สัมผัสนะครับวิถีชีวิตเก่าๆนะฮะ
อืม
ตึกแม้กระทั่งตึกแม้กระทั่งบ้านเนี่ยนะสไตล์เหมือนชิโนโปรตุกีสเนี่ยนะครับเหมือนอย่างที่ทางภูเก็ตเขาก็มีนะครับ
ครับ อืม
ด้วยสีสันด้วยรูปแบบเก่าๆตรงนี้แล้วมันเป็นแหล่งรวมเรียกว่า ศิลปะวัฒนธรรมนะครับวิถีความเป็นอยู่ต่างๆนะโดยเฉพาะระยองเองเนี่ย ก็จะมี เรียกว่าคนไทยเชื้อสายจีนมาอยู่ก็เยอะแถวนี้ก็จะเป็นย่านการค้าด้วย
ครับ
ครับ
นะมีศาลเจ้ามาไหว้ได้นะครับ
คือที่เนี่ยสำหรับคนที่หลงไหลอดีต
ครับ
แล้วก็โหยหาอดีตมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง
ก็มีมาครับมีบรรยากาศนะเก่าๆอย่างร้านกาแฟเนี่ยร้านราย็องร้านเนี่ยนะครับก็เป็นร้านเก่าแก่
ครับ ครับ
นะแล้วก็จะมีหลายร้านตรงนี้นะครับแม้กระทั่งร้านอาหารเองขายของที่ระลึกนะหรือ
อืม
ร้านที่เขาทำเป็นพวก หมอนที่ทำจากนุ่น
ครับ
สมัยโบราณนะโดยใช้งานฝีมือทำจากมือนะครับไม่จากเครื่องจักรเนี่ย
ครับ
ก็มีอยู่ก็ยังสามารถที่จะมาหาซื้อได้แล้วก็จะมีร้านที่เขาเก็บของเก่าเป็นพวกของเด็กเล่นสมัยก่อนน่ะ
ครับ
ก็มีอยู่ที่เราจะไปเห็นในตลาดไม่ว่าจะเป็น สามชุกหรือตลาด
อืม
คลองสวน
ครับ
นะก็มีร้านลักษณะนี้ก็มีอยู่ที่นี่ด้วย
แต่เห็นว่าในบ้านแต่ละหลังตามเนี้ยคือส่วนใหญ่ก็ยังมีการอนุรักษ์ในรูปแบบบ้าน
ใช่
ทรงคือนอกจากข้างนอกในข้างในเนี่ย
ใช่
เขาก็ยังอนุรักษ์แบบเก่าไว้ด้วย
ครับก็พื้นที่เองก็นี่เป็นของเทศบาลนครระยองนะทางเทศบาลเองเขาก็พยายามที่
ครับ
ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดในเรื่องการปรับภูมิทัศน์
อืม
ต่างๆนะฮะ
คือมาที่เนี่ยอยู่กลางเมืองระยอง
ครับ
แล้วก็ใกล้ๆกับบริเวณถนนยมจินดาเนี่ยก็มีแหล่ง วัดวาอารามที่ไหว้พระที่ศักดิ์สิทธิ์นี่มีที่ไหนที่พอแนะนำบ้าง
ครับ ครับก็มีใกล้ๆอย่างตรงนี้นะครับเราเดินเลี้ยวซ้ายไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสวนศรีเมืองนะครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นเรียกว่าศูนย์สุขภาพ
ครับ
นะก็คือแต่ก่อนนี่ก็เป็นสนามกีฬาด้วยอะไรด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งการจัดงานประจำปี
ครับ
ครับ
ก็จัดที่นี่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มีการโยกย้ายออกไปข้างนอกเพราะว่าสถานที่มันอาจจะ คับแคบไปสำหรับงานใหญ่ๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมี อีกที่หนึ่งก็คือหอพระพุทธอังคีรสนะครับตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่เลยนะก็
อืม
เป็นการจำลองจากพระพุทธสีหิงค์ นะซึ่งมีอยู่ที่ทางภาคเหนือนะครับ
ครับ
ก็เป็นหอพระตรงนี้นะครับก็มีการจัดงานประจำปีไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์งานอะไรนะมารดน้ำดำหัวกันก็มาเริ่มที่หอพระพุทธอังคีรสเนี่ยแล้วก็มาขอพรมากราบไหว้สักการะนะครับ จากนี้ไปไม่ไกลก็จะมี วัดป่าประดู่
อืม
ครับ
ครับ
เดิมก็เป็นชื่อวัดป่าเลไลนะครับก็มี พระพุทธไสยญาตินะครับที่นี่เป็นพระอารามหลวงนะครับอยู่ในจังหวัดระยองนะครับเป็นวัดเดียวที่เป็นพระอารามหลวงนะครับ
อืม
ที่นี่เนี่ยก็จะมี พระนอนซึ่งแตกต่างจากที่อื่นก็คือ ที่อื่นเนี่ยเขาจะนอนตะแคงขวาที่นี่นอนตะแคงซ้าย
อืม อ๋อส่วนใหญ่คือ
นะครับ
ได้ครับ
พระพุทธรูปเลยตะแคงส่วนใหญ่จะทางขวา
พระพุทธ ไสยญาติ ทางขวา
ที่วัดป่าประดูเนี่ย
ตะแคงซ้ายนะครับ
ตะแคงซ้ายอ๋อ
แล้วก็ยังมี โบสถ์
ครับ
นะครับเก่าแก่เลยซึ่ง นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยสามารถที่จะไปลอดใต้โบสถ์ได้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสิริมงคลนะ
อืม
เอาสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
ออกไปจากตัวนะครับที่นี่ก็ มีคนเข้าไปกราบไหว้แล้วก็ไปขอพร นะเยอะทีเดียวนะครับเห็นบอกว่า ไปขอเรื่องลูกก็รู้สึกว่าจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
ที่วัดป่าประดูเนี่ยนะฮะ
ที่วัดป่าประดู่นะครับ แล้วถัดจากวัดป่าประดู่ไม่ไกลเท่าไหร่ในเขตใกล้ๆกันเนี่ยนะครับก็มีวัดลุ่มมหาชัยนะครับ
ครับ
ครับ
วัดลุ่มมหาชัยนี่ต้องเป็นนี่เลยครับเส้นทางของพระเจ้าตากเลยนะฮะสมัย
อืม
พระเจ้าตากที่ตีฝ่าวงล้อมออกมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับที่วัดลุ่มเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากมีต้นสตือแล้วก็ยังมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับซึ่งเป็นที่
อืม
เคารพสักการะของเรียกว่าคนไทยนะฮะ ทั้งที่อยู่ระยองเองเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเองนะครับแล้วก็
ครับ
โดยนักท่องเที่ยวทั่วๆไปด้วยก็ จะเข้ามากราบสักการะที่นี่มาขอพรต่างๆนะครับเรียกว่าใครมาระยองก็ต้องมาไหว้ที่ศาลนี้
ครับ
แล้วก็ศาลของท่านเองเนี่ยก็มี เรียกว่าน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับมีที่ถ้าเกิดไปภาคตะวันออกไปจันทบุรี
อ่า
อืม
นั่นก็มีด้วยนะก็จะเป็นทรงมาลานะครับ
อืม
ไปที่ตราดก็มี
คือนอกจากนี้แถวแถวถนนยมจินดาเนี่ยมีศาลหลักเมืองระยองตั้งอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วก็ยังมีศาลหลักเมืองด้วย
ครับ
ครับ
ก็อยู่ตรงใจกลางเมืองเลยก็เยื้องๆกับทางเข้าวัดป่าประดู่
ก็คือเดินเดินไปมากันได้เลย
ก็คือสามารถที่ตรงนี้ก็ไม่ไกลครับก็สามารถที่จะเดินได้นะครับ
ครับ
ก็คือใน area ตรงนี้นอกจากเราจะมาเที่ยวชมในส่วนของเมืองเก่าเนี่ยเรายังสามารถที่จะเชื่อมโยงในเรื่องของแหล่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ครับ
ที่จะไปกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตัวได้ด้วย
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเห็นว่ามีอีกจุดหนึ่ง นะครับบอกจุดเด่นเหมือนกัน
อืม
อยู่ออกไปหน่อยห่างจากตัวเมืองไม่ไกล
อืม
นะครับแต่ว่า
ที่นี่เขาบอกว่าอาหารอร่อย
ครับ
อ่า
บรรยากาศดี
ครับ
ที่พักสวย
อืม
ธรรมชาตินี่สุดยอดเลยนะฮะ
เดี๋ยว
อืม
ไปดูดีกว่าครับเดี๋ยวไปเจอกันด้านนู้นต่อครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับถัดจากในเมืองระยองครับห่างไปหน่อยประมาณ10กิโลครับตอนนี้เรามาถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้แล้วนะครับผู้ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเราสองคน
ครับ ครับ
ครับท่านคือในส่วนของผู้ที่ดูแลกิจการตรงนี้อยู่นะครับในส่วนของ
ครับ
ตำนานป่า
ตำนานป่าเนี่ยก็คือจากตัวเมืองระยอง
นะครับ ครับ
วิ่งมาทางถนนเส้นใหญ่นะฮะเส้นหลักสุขุมวิท
สุขุมวิทนะ
ครับ
นะครับ
ครับ
มาทางตลาดผลไม้ตะพงเลยมานิดนึงนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามา
ครับ ครับเดี๋ยวสวัสดีคุณชัยรัตน์กันก่อนนะครับผมสวัสดีครับคุณชัยรัตน์ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนนะฮะอีกทีหนึ่งถ้าพูดถึงตำนานป่าเนี่ย
ครับ
ผมว่าหลายๆท่านอาจจะคุ้นหูกันบ้างแล้วแหละ
ครับ
ในส่วนของคนที่เคยเดินทางมาในภาคตะวันออกนะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาถามก่อนว่าจุดเริ่มต้นตำนานป่าเนี่ยที่มาทำตรงเนี้ยทำมานานหรือยังแล้วก็มีเรื่องราวยังไงจนมาถึงทุกวันนี้ครับ
ครับก็ความจริงเนี่ยการสร้างร้านอาหารตำนานป่าเนี่ย สร้างมาตั้ง10กว่าปีแล้วตอนนี้มันมา12-13 ปีครับแล้ว
ครับ
นะฮะเราไว้ใช้เวลาในการสร้างจริงๆประมาณ3ปี
ครับ
สร้างคือเรียกว่าปิดประตูสร้างกันเลย
ฮะ
3 ปีนะฮะเราถึงจะมาเริ่มเปิดบริการนะฮะการเปิดบริการก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับทุกวันนี้เราก็ยังต้องทำมันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับก็สร้างกันมาตลอดในตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ13
อืม
ปีแล้วฮะรวมไปเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ คอนเซปต์ หรือว่าธีมในการทำตำนานป่านี้เป็นยังไงบ้างครับ
ความคอนเซปต์ของมันก็คือเรากำลังสร้างจำลองป่า
ครับ
นะฮะ ด้วยวิธีการก็คือเราไปถ่ายภาพในป่าจริงๆว่า ในป่าเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วเราก็เอาสิ่งที่น่าสนใจตรงนั้นมีน้ำตกมีภูเขามีต้นไม้มีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มา adapt กัน นะฮะเพื่อ
อืม
มัน สร้างให้มันสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็เอาจุดที่ไฮไลท์จริงๆของแต่ละจุดเนี่ยมารวบรวมกันเอาไว้ เป็นที่นี่ของที่นี่นะฮะอยู่ในร้านอาหารแห่งนี้
อืม อาหารมาที่นี่อยากรู้ไหม
ครับ
นะ
อาหารที่นี่อร่อยมากครับ
มีอะไรบ้างถ้ามาที่นี่แล้วต้องสั่งเลย
จริงๆมันมีก็หลายหลายอย่างด้วยกันนะฮะที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อและลูกค้าชอบติดอกติดใจก็มีปลากระพงทอดและน้ำปลา
ครับ อืม
ซึ่งจริงๆระยองเนี่ยค่อนข้างจะมีชื่ออยู่แล้ว
ครับ
นะครับปลาหมึกแดดเดียวซึ่งที่อื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับแดดเดียวที่อื่นมีฮะแต่ว่าคนละสูตรคนละสูตรกัน
ครับ
เราใช้ปลาหมึกแท้ๆแบบสดๆเลยแล้วก็ไม่ต้องทำไม่ต้องปรุงรสอะไรใช้กรรมวิธีคล้ายๆของที่เราส่งให้ญี่ปุ่นนะฮะมาทำนะฮะ
อืม ครับ
อีกหลายอย่างนะฮะมีผักกูดไฟแดงมีปลาไข่ปลาเรียวเซียวอย่างเงี้ยฮะซึ่งบางทีก็มีนกกระจอกเทศพริกไทยดำนะฮะมีเนื้อจระเข้ซึ่ง ซึ่งทุกอย่างนี้เราเอามาจากฟาร์มทั้งสิ้นนะฮะโดยไม่มีเรา ชื่อร้านตำนานป่า
ครับ
นะครับแต่ไม่มีนโยบายที่จะเอาอาหารป่ามาขายที่นี่โดยเด็ดขาดนะฮะ
หิวไหม
คืออาหารสดอร่อยแล้วกินเนี่ยท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกเย็นสบายอยู่ใกล้ตัวเมืองระยองเนี่ยที่นี่สุดยอดจริงๆตอนนี้ก็มีรีสอร์ทที่พักด้วยใช่ไหมฮะ
<chuckles> ฟังชื่อไปไง ครับ อ่า ใช่ ครับ
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็เราก็เนื่องจากว่า สร้างบรรยากาศความเป็นธรรมชาติออกมาแล้วเนี่ยลูกค้าหลายรายที่มาแล้วเนี่ย กำลังดื่มด่ำกับธรรมชาติเนี่ยพอแอลกอฮอล์เข้าไปบ้างก็หาที่พักลำบาก
โอ้โห
ครับ
ใช่ไหมก็ไปทะเลก็ตั้ง 2-3 กิโล
อ่า
ก็เลยท้วงมาว่าทำไมไม่มีที่พัก ก็เลยหลังจากนั้นก็ค่อยๆสร้างมันขึ้นมา
ครับ
สร้างที่พักขึ้นมาซึ่งในขณะเดียวกันเราก็อิงความเป็นธรรมชาติ
ครับ
คงคอนเซปต์ของเราไว้ว่าเรา กำลัง สร้างแข่งกับธรรมชาตินะความเป็นป่าอย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม แสดงว่าต้นสายปลายเหตุไอ้ที่ต้องสร้างที่พักเนี่ยก็เพราะลูกค้า
คือตอบสนองความต้องการลูกค้า
ก็ส่วนหนึ่งฮะส่วนหนึ่ง <laughs> ส่วนหนึ่ง
แล้วเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องพักแต่ละชิ้นนะมีชิ้นเดียวในโลก
ครับ อ่า
จริงๆเนื่องจากว่าแต่ละห้องเนี่ยนะฮะที่เราใช้ลงไปเนี่ย เราไม่มีรูปแบบ fix มาก่อน
ครับ
นะฮะเราก็พยายามจะหาความเป็น เอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราพยายามจะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมมากเกินไป
อืม
เราก็หาเศษของที่
ครับ
เขาทิ้งแล้ว
อืม
นะฮะชาวบ้านเอาไปเผาบ้างเอามาเราก็มาตกแต่งใหม่
อืม
สร้างจินตนาการว่า เราก็เอาตัวเราเป็นตัวตั้ง
ครับ
ว่าคนเราเนี่ยเกิดมา สิ่งที่เขาชอบเนี่ยทุกๆคนจะใกล้เคียงกัน
ครับ
เราชอบแบบไหนคนอื่นเขาชอบแบบนั้นนะเราชอบสวยๆงามๆคนอื่นเขาชอบสวยๆงามๆเหมือนกัน
อืม
นะฮะแต่คอนเซปต์มันก็คือเราต้องฉีกแนวออกไป จากสิ่งที่คนอื่นเขามี
ครับ
ฮะ
อืม
แล้วก็เอาความเป็น สิ่งที่เขาไม่เห็นคุณค่ามาสร้างมูลค่าเพิ่ม นะฮะ
คือที่นี่เนี่ยผมมาแล้วรู้สึกว่ามาได้ทุกเพศทุกวัยนะเด็กๆก็มาได้หนุ่มสาวก็มาได้ผู้สูงอายุมาก็ยิ่งดีบรรยากาศดีและที่สำคัญตอนนี้เรามีอาคารรองรับกลุ่มสัมมนาประชุมต่างๆนี่พร้อม
ครับ ใช่
พร้อมฮะคือสัมมนาเนี่ยโดยเฉพาะสัมมนาเรามี2ห้องด้วยกันนะฮะในห้องอาหารไม่เกี่ยวนะห้องอาหารมีจัดเลี้ยงอะไรนั่นเนี่ยอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งเฉพาะรีสอร์ทเราเนี่ยมีห้องมีจัดเลี้ยงสองอาคารด้วยกัน
ครับ ครับ
สอง ห้องใหญ่เราสามารถจุได้300คน
ครับ
ส่วนห้อง2เนี่ยเราสามารถจุได้ถึง100คนนะฮะแล้วก็ใน บรรยากาศในห้องประชุมก็หนึ่งเดียวในโลกอีกเหมือนกันนะฮะ
ใช่ไหมเพราะอย่างที่พี่ชลัดบอกก็คือว่าในส่วนของการปรับแต่งก็คือ จะเน้นวัสดุของที่เขาไม่ค่อยจะเอาแล้ว
ใช่
แต่เอามาปรับเพื่อเพิ่มมูลค่าในตัวเอง
ใช่
ครับ
ของสิ่งนั้น
ถูกต้อง ครับถูกต้อง
นี่แหละคือจุดเด่นถ้าคุณมาคุณจะได้เห็นนะครับในสิ่งที่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนใคร
ครับ
อย่างที่ต้นบอกแหละก็คือหนึ่งเดียวในโลก
แล้วไม่น่าเชื่อว่าอยู่ใกล้ตัวเมืองระยอง10 กิโลใกล้มากเดินทางไปมาสะดวกนะครับ
ฮะ
ครับ
ก็ยังไงก็ประทับใจจริงๆผมมาที่นี่มาหลายๆครั้งก็มีการเปลี่ยนแปลงคือมีความสวยงามขึ้นแล้วก็มีอะไรใหม่ๆตลอดเวลา
นั่นแหละ ครับแล้วทีนี้เห็นว่าเร็วๆนี้ทางท่านผอ.ชูชาติบอกว่า
ครับ
สิ้นเดือนนี้จะมีการจัดกิจกรรม
ครับ วันที่ 26
ใหญ่อลังการมากเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ฮะคือ26นะฮะเราจะมีจัดวัน Cowboy Night นะฮะ Cowboy Night ที่ปกติส่วนใหญ่แล้วก็นึกถึงแต่เขาใหญ่
ครับ
นะฮะแต่เรามาจัดที่ระยองจัดทะเลเนี่ยให้สร้างบรรยากาศความเป็นคาวบอยนะฮะเราเกือบเรียกว่าสร้างเมืองคาวบอยขึ้นมาเลย นะฮะแล้วก็เราเชิญ นักแสดงหรือกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเอาจากเขาใหญ่ลงมา แล้วก็วงดนตรีก็ใช้วงดนตรีค่อนข้างจะมีชื่อเสียงของระดับประเทศเลย
ครับ
นะฮะคือ Blue Mountain Boy เนี่ยฮะมาเล่น เต็มวงเลยนะฮะแล้วก็มีเบนโจอะไรต่างๆแล้วก็ขณะเดียวกันมีกิจกรรมเกี่ยวกับดิจังโก้มีการโชว์ต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็เราพยายามจะสร้างเมืองให้เป็นเมืองคาวบอยขึ้นมานะฮะ
งานเขาอลังการปีที่แล้วเนี่ยมาเกือบ2,000 คนที่มาร่วมงาน Cowboy Night
ใช่ใช่
นะ
ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เช่นเคย
ครับ
ครับ
วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่26มกราครับ
อีกทีนึง อ๋อ26 มกราคนที่สนใจอยากจะมาติดต่อล่วงหน้านี่ติดต่อไปยังไงดีเอ่ย
ครับ
ตอนนี้เบอร์โทรศัพท์โดยตรงเลยก็ได้นะฮะ
ครับ
0816868399นะฮะโทรมาเลยครับยังมีที่ยังมีบัตรพอสมเหลืออยู่
ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับผม
0816868399นะครับ
ครับก็เอาเป็นว่าในส่วนของระยองครับ มีของดีเยอะแยะใครที่มีเวลาเชิญมาเที่ยวนะครับมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มาแวะพักผ่อนที่นี่มาทานอาหารที่นี่ก็ได้นะครับหรือว่า
ครับ ครับ
จุดอื่นๆอีกหลายจุดนะครับซึ่งมีอาหารรสชาติอร่อยเยอะแยะไปหมดนะครับทั้งเมืองระยองแหละนะครับแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวครับในส่วนของ
ครับผม
เขต7ของเรานะครับหรือช่อง11จันทบุรีเนี่ยจะมีอะไรที่จะนำเสนออีกในตอนต่อไปติดตามชมแล้วกัน
ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณจรัสที่ร่วมรายการขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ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 
ครับ
ครับผม
มากครับ
วันนี้ก็หมดรายการแล้วเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับแบบเวลาน้อยจริงครับวันนี้ผมนะครับผมพิธีดานคุณต้นสนใจนะครับและคุณชัยรัตน์ลาไปพร้อมกันเลยนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ